ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะพ่อควานแม่ควานก็ได้หญ้านะคะ ได้หญ้าแปลงใหม่ให้แม่แตงโมแล้วนะคะ แต่ก็จะรอบนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ แม่แม่จ๋ารอบนี้ไม่ค่อยสวยนะคะ อีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสูงด้วยนะคะ แล้วก็ บางมากๆนะคะ คุณแม่แม่จ๋า นี่เพราะว่าหายากมากๆแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ได้นะคะ ได้หญ้าแปลงใหม่ให้แม่แตงโมนะคะ แปลงนี้นะคะก็อยู่ที่ 1,500 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าก็อยู่ที่ 1,500 คะแนนนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แม่แม่จ๋าไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ก็เป็นหน้าแล้งด้วยนะคะ ก็หาหญ้ายากด้วยนะคะ พ่อควานแม่ควานก็เลยนะคะ ก็เลยซื้อให้แม่แตงโมแล้วนะคะ นี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ คุณแม่จ๋าไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็ 1,500 คะแนนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะบางนะคะ ค่อนข้างที่จะบางนะคะ แม่แม่จ๋า เพราะว่าหาหญ้าไม่มีนะคะพ่อควานแม่ควานก็เลยนะคะ จำเป็นจะต้องซื้อนะคะ เพื่อจะให้แม่แตงโมของเรานะคะได้กินบำรุงน้ำนมนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะคะก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะเหมือนรอบก่อนนะคะ เนี่ยก็จะสูงตรงนี้แบบ นิดหน่อยนะคะ คุณแม่จ๋าจะสูงตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ก็1,000นะคะ 1,500 คะแนนนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ แม่แม่จ๋ารอบนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ยังดีที่ยังมีหญ้านะคะให้พ่อควานแม่ควานนะคะได้ซื้อให้แม่แตงโมนะคะ แต่ว่าพ่อควานแม่ควานก็ ตัดไปก็เยอะเหมือนกันแล้วนะคะ ตัดไปก็เยอะเหมือนกันแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะคะ จุดที่พ่อควานแม่ควานตัดเอาไปให้แม่แตงโมนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ บางมากๆนะคะ แม่แม่จ๋าค่อนข้างที่จะบางมากๆเลยนะคะ นี่ก็ได้นะคะที่แปลงใหม่แล้วนะคะ รอบนี้ก็คงจะตัดได้ไม่มากนะคะ แม่แม่จ๋าเพราะว่าค่อนข้างที่จะบางด้วย แล้วก็ต้นไม่สูงด้วยนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะไม่ค่อยมีนะคะ จะไม่ค่อยมีหญ้านะคะ แม่แม่จ๋าเป็นหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งก็เลยหานะคะ หาหญ้ายากมากๆเลยนะคะ นี่ก็ยังดีนะคะยังดีที่ <laughs> พอมีให้แม่แตงโมได้กินต่อไปอีก ได้สัก ก็หลายวันอยู่นะคุณแม่แม่จ๋าก็น่าจะได้อยู่หลายวันนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญว่าก็จะต้องหาคะแนนนะคะ ซื้อต้นสับปะรดให้แม่แตงโมด้วยนะคะ เพราะว่าหญ้าแปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะมีให้แม่แตงโมนะคะ เพราะว่าพ่อควานแม่ควานก็ไปหาหลายๆหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็ไม่มีนะคะแม่แม่จ๋าไม่มีนะคะ ก็จำเป็นนะคะจำเป็นที่เราจะต้องหาคะแนนนะคะซื้อต้นสับปะรดให้น้องนะคะ นี่ก็พ่อควานแม่ควานก็ ตัดไปให้แม่แตงโมนะคะ ก็ สองเที่ยวแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าสองเที่ยวแล้วนะคะ มาวันนี้ก็เป็นเที่ยวที่สามนะคะ เป็นเที่ยวที่สามนะคะ ที่มาตัดหญ้าแปลงนี้นะคะ ให้แม่แตงโมนะคะ ก็จะหนาอยู่ก็จุดนี้นะคะ คุณแม่จ๋าก็จะหนาหน่อยก็จุดนี้นะคะ ก็จะมาฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะไม่สูงนะคะ บางด้วยนะคะ แต่แม่แตงโมของเราก็ยังดีนะคะ ที่ยังมีหญ้าเสริมนะคะ ให้น้องได้กินโตนะคะ แม่แม่จ๋า เดี๋ยวแม่พาว่าจะได้สั่งต้นสับปะรดนะคะ มาให้น้องนะคะ พ่อควานของเราเตรียมตัวหรือยังครับพ่อควาน
สวัสดีครับ
<laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวให้พ่อควานตัดก่อนนะคะ แม่พาก็ลงคลิปนะคะ ก็อัดเป็นลงคลิปให้แม่ๆนะคะ ได้เห็นนะคะ แม่ๆจ๋าว่าแม่พานะคะพ่อควานก็ ได้ซื้อหญ้าแปลงใหม่ให้แม่แตงโมแล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่เยอะนะคะ แม่ๆจ๋าจะไม่ค่อยเยอะนะคะ นะคะแต่ว่าแม่แตงโมของเราก็กินดีมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋ากินดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหญ้านะคะหญ้าปลูกไว้แบบห่างไกลหมู่บ้านนะคะ แม่แตงโมก็เลยค่อนข้างที่จะชอบมากๆนะคะ เหมือนว่าจะไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าถ้าว่าพ่อควานแม่ควานนะคะ ซื้อหญ้าให้แม่แตงโมแบบ ใกล้หมู่บ้านนะคะ แม่แตงโมก็ไม่กินนะคะ แม่แม่จ๋า เพราะว่าจะใกล้หมู่บ้านก็เหมือนว่าอาจจะมีน้ำล้างถ้วยล้างจานนะคะ ไหลลงนะคะ ไหลลงไปหาแปลงหญ้านะคะ ก็ แม่แตงโมของเราก็เลยไม่กินนะคะ พ่อควานแม่ควานก็เลยเน้นนะคะ เน้นหญ้าที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านนะคะ แม่แม่จ๋าเพราะว่า แม่แตงโมของเราก็จะชอบมากๆเลยนะคะ นี่นะพ่อควานของเราเติมพลัง <laughs> เติมพลังควันนะคะแม่แม่จ๋าโอ้ยไอ้นะกว่าจะลงมือตัดได้นะพ่อควาน <laughs> เติมพลัง <laughs> เติมพลังอะไรพ่อเอ้ยเติมพลังควันก่อนนะคะ
ดูดบุหรี่ก่อน
ฮะ
ดูดบุหรี่ก่อน
เออ <laughs> บอกก่อนว่าดูดบุหรี่ก่อนนะคะ ไอ้นะดูดบุหรี่ก่อนถึงจะลงมือนะตัดหญ้านะคะ ให้แม่แตงโมได้นะคะ แม่แม่จ๋านี่นะพ่อควานของเรานะคะ นี่นะก็จะเป็นแปลงหญ้านะสงสัยว่าจะเป็นแปลงสุดท้ายแล้วละมั้งแม่แม่จ๋าเพราะว่า แม่ควานพ่อควานก็ไปหานะคะ ไปหาหลาย ๆ หมู่บ้านแล้วก็ไม่มีนะไม่มีหญ้านะคะ ที่จะขายให้นะคะชาวช้างนะคะ แม่แม่จ๋าก็หายากกันมาก ๆเลยนะคะ
ช้างกลับบ้านหมดแล้ว
เพราะว่าช้างตกงานก็ทยอยกลับบ้านนะเกือบหมดเลยนะคะ แม่แม่จ๋าก็เลยหานะคะ หาซื้อยานะคะยากมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็คงจะต้องกินแต่ต้นสับปะรดแน่นอนนะคะ แม่แม่จ๋าคงจะต้องกินต้นสับปะรดแน่นอนนะคะพ่อควานของเราก็ ลงมือตัดแล้วนะคะพ่อควานก็ลงมือตัดแล้วนะคะ นี่นะก็<laughs> ยาสำหรับแม่แตงโมนะคะ เพื่อบำรุงน้ำนมให้หมูอ้วนแหลมทองนะคะ แม่แม่จ๋า พ่อควานแม่ควานก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ ได้หญ้าแปลงนี้นะให้แม่แตงโมโตนะคะ แม่แม่จ๋าเพราะว่าหายากมากๆเลยนะคะเจ้าของก็บอกว่าถ้าไม่ใช่พ่อควานแม่ควานนะคะ ก็จะไม่ขายให้นะคะ แม่แม่จ๋า พอดีว่าเจ้าของสวนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสนิทนะคะ กับพ่อควานแล้วก็แม่ควานด้วยนะคะก็เลยนะคะ แบ่งขายให้นะคะ แบ่งขายให้พ่อควานกับแม่ควานนะคะ นี่นะก็แปลงนี้ก็อยู่ที่ 1,500 คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋าอยู่ที่ 1,500 คะแนนนะคะ พ่อควานแม่ควานก็จ่ายนะคะจ่ายค่าหญ้านะคะ ให้เจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า ก็ขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะ ที่แม่แม่นะคะ แวะมาซื้อผลไม้นะคะ ให้แม่แตงโมนะคะพ่อควานแม่ควานก็เลยเก็บสะสมคะแนนนะคะ เพื่อเอาไว้ซื้อหญ้าให้น้องนะคะ ก็ได้จ่ายนะคะ ได้จ่ายค่าหญ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปแม่ควานก็ต้องเก็บเอาไว้ซื้อต้นสับปะรดให้น้องนะคะ แม่แม่จ๋า นี่เพราะว่าหญ้าก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ พ่อควานของเราก็ <laughs> ตัดแล้วนะคะ ตัดลงมือตัดไปให้แม่แตงโมนะคะ ขนาดหมูอ้วนนะคะหมูอ้วนแหลมทองยังกินหญ้าไม่ได้นะแม่แม่จ๋าโอ้ยหายากขนาดนี้แล้วนะคะถ้าหมูอ้วนของเรานะกินหญ้าได้ด้วย โอ้ย คงจะงานหนักนะคะ ของพ่อควานแม่ควานแน่นอนเลยนะคะ นี่นะ พ่อควาญ <laughs> พ่อควาญของเราก็แข็งแรงหรือเปล่าเนาะ พ่อควาญของเรา <laughs> พ่อควาญของเราบอกว่าเวลาไลฟ์สดนะคะ เล่นกับหมูอ้วน หมูอ้วนขึ้นปีนนะ ขึ้นปีนพ่อควาญ พ่อควาญบอกว่า โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะคะแม่ๆ พ่อควาญบอกว่านอนตอนกลางคืนนะ ปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ทุกคืนเลยนะคะ เช้าๆ มานะคะ ก็พากันนะลุกมาตัดหญ้าอีกนะคะ คุณแม่ๆ จ๋า <laughs> พ่อควาญของเราก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน่วมนะคะ น่วมจากการเล่นของหมูอ้วนแหลมทองนะคะ ก็ขึ้นปีนนะคะพ่อควาญได้ทุกวันนะคะ เนี่ยก็หญ้านะคะ บางจุดก็จะไม่สูงนะคะ แม่ๆ จ๋า จะไม่สูงนะคะ นี่เหมือนจุดที่พ่อควาญตัดนะคะ ก็ไม่ค่อยจะสูงนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าแล้งนะคะ ก็ห่างไกลหมู่บ้านนะคะ น้ำก็เข้ามาไม่ถึงนะคะ แม่ๆ จ๋า น้ำเข้ามาไม่ถึงนะคะ ก็เลยทำให้หญ้านะคะไม่ค่อยจะสูงนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะช่องพังน้องแตงโมด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคลิปนี้นะคะ แม่ขวัญก็ขอจบนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ